ไม่ใช่รู้อย่างเดียว โดยเฉพาะทางพุทธศาสนาของเรา พระภิกษุสามเณรเนี่ย เราต้องเป็นตัวอย่างแบบอย่างที่ดีที่งาม ในทางจริยธรรมทางคุณธรรม เป็นแม่แบบหรือเป็นต้นแบบของความดีงาม ให้อย่างได้อย่างแท้จริง ถ้าเราพระภิกษุสามเณรคณะสงฆ์เป็นต้นแบบอย่างแท้จริง ได้ความดีความงาม เชื่อมั่นว่าพุทธศาสนิกชน เขามีศรัทธาเลื่อมใสในศาสนา เขาจะมองเห็นว่านี่คือแบบอย่างที่แท้จริงของผู้นับถือพุทธศาสนา ปฏิบัติแล้วเกิดผลดีอย่างไร ให้เขาเห็นผลประจักษ์ในการปฏิบัตินั้นด้วย เชื่อมั่นว่าสิ่งนี้แหละจะเป็นแบบอย่างที่ดีที่งาม เป็นหลักในการเผยแผ่พุทธศาสนา ให้ชาวโลกนั้นเขาได้เห็นว่าคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นเป็นแบบอย่างที่ดีอย่างไร เรายกตัวอย่างสมัยพุทธกาลที่เราพูดกันตลอดเวลาว่า พระสารีบุตรเห็นพระอัสสชิก็เกิดความเลื่อมใส ยังไม่ทันเอ่ยคำสอน อะไรเลยก็เลื่อมใส เพราะอะไร เพราะแบบอย่างที่ดีที่งาม ทั้งกิริยามารยาทต่างๆ ท่านพูดหลักธรรมไปไม่กี่ประโยค ก็เกิดความเลื่อมใส ศรัทธา มีศรัทธาความเชื่อภาษาทความเลื่อมใส จึงได้เข้ามาบวชในพระศาสนา ต่อมาก็ได้เป็นพระอัครสาวก เหล่านี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นก็อยากจะเน้นหนักทางคณะสงฆ์ของเราโดยเฉพาะพระภิกษุสามเณร ทำตัวอย่างให้ดี ให้เป็นที่เคารพศรัทธาของพุทธศาสนิกชน พุทธศาสนิกชนนั้นก็ต้องเป็นตัวอย่าง ให้คนเขาเห็นว่า นับถือพระพุทธศาสนาแล้วนั้นดีอย่างไร เป็นคนดีอย่างไร ไม่ใช่ประเภทว่า พูดอีกอย่างหนึ่ง ทำอีกอย่างหนึ่ง ไม่ตรงตามหลักธรรมคำสั่งสอนทางพระศาสนา เราต้องควรเป็นคนมีสัจจะความจริงใจ จริงในหลักธรรมคำสั่งสอน จริงใจต่อตัวเองด้วย จริงใจต่อองค์กรต่อสถาบันด้วย ถ้าเราทำได้อย่างนี้เนี่ย เราเชื่อว่าเรามาสร้างสรรค์ ความเจริญความสามัคคีปรองดองกัน ให้เกิดขึ้นในสังคมไทย เราเรียกร้องความสามัคคีปรองดอง ให้เกิดขึ้นเพื่อความเจริญรุ่งเรือง เราทำหรือเปล่า ถ้าเราทุกคนทำ ตามคำเรียกร้องนั้น แน่นอนประเทศชาติของเราก็จะเจริญรุ่งเรือง เพราะฉะนั้นการสัมมนาทางวิชาการนี้ ก็เห็นด้วยไม่ได้ค้าน แต่อยากให้ปฏิบัติการอย่างแท้จริง มีอยู่ในการสัมมนานี้ด้วยเป็นตัวอย่าง ที่สุดนี้ก็ขอ อวยพร ให้การจัดการสัมมนานี้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยดีงาม นำผลมาซึ่งความรู้ความเข้าใจ และนำไปปฏิบัติให้สมกับความเป็นพุทธศาสนิกชน ให้สมกับที่เรา ลงทุน เรามาจัดการสัมมนาจัดกิจกรรมนี้ ให้เกิดประโยชน์กันอย่างแท้จริงตลอดไป ทั้งนี้ก็เพื่อความเจริญรุ่งเรืองของตัวเองด้วย เพื่อความเจริญรุ่งเรืองขององค์กรด้วย และเพื่อความยั่งยืนของพุทธศาสนา ที่จะเป็นประโยชน์ต่อประชาชนทั่วไปตลอดทั้งชาวโลก ให้เขารู้ว่าคำสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น ดีอย่างไร จริงอย่างไร สิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญมาก ก็อยากให้เราทุกคนในฐานะที่เป็นชาวพุทธได้ช่วยกันรักษา สืบทอดต่อยอดคำสอนของพระพุทธองค์นั้นให้มั่นคงตลอดไป ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยช่วยดลบันดาล ให้ทุกท่านถึงความเจริญงอกงามไพบูลย์ในธรรมะของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอให้ทุกท่านนั้นเจริญยิ่งในธรรมะ นำธรรมะนั้นไปปฏิบัติทั้งสำหรับตัวเองด้วย และเพื่อประโยชน์ของสังคมประเทศชาติ และพระพุทธศาสนาให้สถิตสถาพรตลอดไปตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ